ครับ ISEKI TS 2400เพลาเดียว24แรงครับ เก็บกันสีหมดนะครับแต่ ข้างในไม่ได้เก็บนะครับ สองสูบครับ ทำใหม่หมดครับ 4,000 กว่าชั่วโมง เกียร์ใหม่ครับ3เกียร์ครับ ทำสีใหม่ครับ เบาะใหม่ครับ หางขึ้นลงดี เดี๋ยวไปหาหางมาใส่ โอเค ไปหาแขนตั้งมาใส่ ครับ ตัวนี้ครับ อ้าวเพครับเลย ตาม ครับเป่าให้คันครับ TS ครับสวยเลยครับ75,000พี่ ครับ75,000ครับตัวนี้สวยครับ เป่าให้คันครับ095-960-6108ครับ เดี๋ยวทำสีแล้วเก็บงานแล้วนะครับ ตัวบอดี้เหมือนเดิมครับไม่ได้เก็บครับโอเคครับขอบคุณครับ